ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงค่ะจัดประชุมการจัดระเบียบการจราจรขนส่งสาธารณะพร้อมกำชับให้ผู้ประกอบการเดินรถรับจ้างเร่งดำเนินการจดทะเบียนให้ถูกต้องก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายและแนะนำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเลือกใช้บริการรถโดยสารสาธารณะที่จดทะเบียนถูกต้องถูกกฎหมายและต้องใช้แผ่นป้ายทะเบียนสีเหลืองค่ะที่ห้องประชุมไกรลาศที่ว่าการอำเภอเบตงนายเอกยังอภัยนาสงขลาในอำเภอเบตงได้เป็นประธานการประชุมจัดระเบียบการจราจรขนส่งสาธารณะในเขตอำเภอเบตงเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองรองรับนโยบายเมืองต้นแบบด้านการท่องเที่ยวและบริการภายใต้การพัฒนาแบบพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนตามยุทธศาสตร์เมืองสามเหลี่ยมเศรษฐกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนค่ะโดยมีนางกรณิสุขการนักวิชาการขนส่งชำนาญการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการท่าอากาศยานเบตงนางคชาพรจิตานุกูลหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลาสาขาอำเภอเบตงประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเบตงอุปนายกสมาคมท่องเที่ยวอำเภอเบตงตัวแทนกลุ่มรถตู้รถสองแถวรถตุ๊กๆปลัดอำเภอผู้แทนสถานีตำรวจภูธรเบตงและสถานีตำรวจภูธรยะรมเข้าร่วมการประชุมค่ะโดยมีวาระการประชุมนะคะเรื่องของการจัดระเบียบการเดินรถบัสไฟฟ้าเส้นทางสนามบินเบตงหอนาฬิกาด่านพรมแดนเบตงการจัดระเบียบรถยนต์สองแถวรถตุ๊กๆและการจัดระเบียบการใช้รถตู้สาธารณะสำหรับบรรทุกนักท่องเที่ยวตามประเภทการใช้รถค่ะด้านหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลาสาขาอำเภอเบตงกล่าวว่าสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลาสาขาอำเภอเบตงขอแนะนำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเลือกใช้บริการรถโดยสารสาธารณะที่จดทะเบียนถูกต้องโดยสังเกตรถสาธารณะถูกกฎหมายต้องใช้แผ่นป้ายทะเบียนรถพื้นสีเหลืองหรือป้ายเหลืองเพื่อความปลอดภัยและสามารถติดตามรถติดตามตัวคนขับรถมาดำเนินการทางกฎหมายได้ทุกคนทุกคันหากพบการให้บริการที่ไม่เป็นธรรมถูกเอาเปรียบจากการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะทุกประเภทให้จดจำหมายเลขทะเบียนรถหรือบันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินการตามกฎหมายและยังสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงหรือร้องเรียนผ่านสายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะหรือที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียน 1584 หรือร้องเรียนผ่านทางแอปพลิเคชันชื่อว่า DLT GPS ส่วนทาง Facebook ชื่อ 1584 ร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะค่ะ หรือจะเดินทางมาร้องเรียนด้วยตนเองณสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลาสาขาอำเภอเบตง ในวันและเวลาราชการค่ะขณะที่ร้อยตำรวจเอกสรนนท์อินทรศิริ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามร้อยเวร60 สายตรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเบตง กล่าวว่าจะเริ่มกวดขันเด็ดขาดในช่วงเทศกาลปีใหม่ และเทศกาลตรุษจีนปีหน้า เนื่องจากจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอเบตงเป็นจำนวนมาก และหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับรถรับจ้างที่จดทะเบียนไม่ถูกต้อง ก็จะเกิดปัญหากรณีเข้ารักษาพยาบาล และในเรื่องข้อกฎหมายอื่นๆค่ะดังนั้นจึงแจ้งผู้ประกอบการรถยนต์รถรับจ้างและรถยนต์ที่จดทะเบียนไม่ถูกต้องให้รีบดำเนินการโดยเร็วค่ะ หากพบจะดำเนินคดี ซึ่งในห่วงนี้เป็นห่วงผ่อนผันให้ผู้ประกอบการเดินรถรับจ้างดำเนินการจดทะเบียนให้ถูกต้อง ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้